ฟาร์มครับเอา มาอีกไปครับผู้นี้ 4,000 บาท 8,000 เอามาสตาร์ไปชิดโอ้
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
เห็นว่าครับจากไม่หน่อยครับมาไปกับ
ทายอยู่ทายอยู่
8,000 คนนี้
ขึ้นมา
วงแดงครับทางด้านของเพชรโพธิ์ทองสอเพชรโพสีครับ
ไล่
นี่น้องชายแท้ๆของเพชรโพสีชำนวนมวยหัวเพชรโพสีสมบูรณ์พาณิชย์และมันก็โตโต้เกียรติหมู่เก้าครับจากตำบลโดด
ขึ้นมาก่อนอาจจะพักเทปอยู่
โพสีสุวรรณมุมแดงครับจากตำบลผือใหญ่ หลังสนิทชนะน็อกมาครับที่เวทีมวยชั่วคราวบ้านหนองว่าตำบลหนองไฮครับอุดรพิสัยคู่นี้
ขึ้นมาอยู่แล้วมีก่อน ฝากกดแชร์ด้วยครับฝากกดแชร์ด้วยครับ
แดงเคยแพ้มาครับที่สี่แยกตลาดประชารัฐโพธิ์ศรีสุวรรณครับ14 มีนา
ฝากกดแชร์ด้วยนะครับฝากกดแชร์ด้วย
ไปครับ5 ยก นี่ ดูว่าครั้งที่ 4มุมน้ำเงินเนี่ยครั้งที่ 2 ยกที่ 1ครับ5 ยกครับ
ฮะเอาไม่ติดไปหัน
ดูว่านี่มีลูกขวางหน้าครับมาแล้วเพชรโพธิ์ทอง สอเพชรโพเสครับไปกับที่ 8,000 นี่ทายาทนักมวยครับ ของทางด้านมุมแดง น้ำเงินนี่เจ้าบ้านครับตะวันโดดครับแต่ว่าใกล้เคียงครับบ้านพี่เมืองน้องมีเข่าอาชีพครับมีลูกขวางมา
ฝากแชร์ด้วยนะครับฝากแชร์ด้วย
ดูว่า5 ยกครับแข้งขวามาครับแต่ด้านของโตโต้ขวาเตะบังเลือกไปสนชนแล้วครับเพชรโพธิ์ทองขวามามีลูกขวาครับ
แต่บ่เห็นนะพี่ ดำ บ่เห็นนะพี่บ่เห็น อันไหน
คู่ต่อไปครับไม่มีเดิมพันก็ผ่านไปครับ เอาเป็นคู่เพชรลูกฟ้าครับเพชรลูกฟ้า
มันก็ตีอย่างสั่น
สอนเล็ก เพชรลูกฟ้าสอนเล็กครับ
อย่าลืมหมุนกล่องกันเนียมเด้อ
คืนนวมด้วยครับคืนนวมด้วย พี่น้อยโอ้ยดูว่าขวามาจิ้มนะครับขวาไอ้ขวางขวาไปขวามีลูกขวางครับแต่ละคนโอ้ยเอา มีชี้แดงชี้น้ำเงินครับขวาไปครับขวางครับขวางไปเนี่ยโอ้ยขวางมาขวางเสียบมาขวางครับเพชรโพธิ์ทอง มีศอกขวาครับทางด้านของโตโต้ ดูขวางขวางมา
อย่าลืมเบิ้งต้นเข็มไหน มันหมุนได้ตามปกติแม่นบ่มันบ่หลุดแม่นบ่
โอ้ยมีศอกขวาครับ
โยกอยู่นี่เด้อ
ขวามาดูว่าเข่ากับศอก โอ้ยเข่าขวาคืน แข้งขวาขวาขึ้นไป ทีมซ้ายมีศอกแข้งขวามาโอ้ยนะมีขวาครับขวาครับขวาไป โอ้ลูกขวาก็เข้าขวาขวาไป ดูท้ายๆครับคู่นี้ ดูขยับแข้งขวาลุกมา นอกไปสนชนแล้วครับเพชรโพธิ์ทองขวางโขกซ้าย จบยกที่หนึ่งครับหมดยกที่สองครับ เดี๋ยวก็ว่ากัน คู่ที่สามครับเพชรลูกฟ้ากับแสนเล็กเพชรใหม่กับทางด้านของเพชรดำเล็กสะเก็ดดาวกับน้องเปียครับจากนั้น ขวานทองกับฟ้าพราเนครับยกที่สองต่อครับ นี่มาแล้วครับ ขุนศึกและเกียรติเพชรดำโอ้ยศอกขวาแม่ต้องวัดใจครับ นอกไปสนชนแล้ว เว้เอามาขวาไปครับทางด้านของโตโต้ ดูวัดใจขวาต่อยขวาครับเดินต่อครับเพชรโพธิ์ทองแข้งขวามาจับ อย่าตั้งกำแพงครับเพชรโพธิ์ต่อยขวา แทงมาจิ้มไปเข่าขวาไป ออกได้ออกครับ5 ยก2 มัก2โอ้มาด้วยศอกขวาขวาครับจับโอ้ย ดูว่าท้ายๆจะเป็นของใครครับแข้งขวาติดมาจับในตีด้วยเข่าขวาครับเพชรโพธิ์ทองเอ้าตั้งกำแพงเวียงมาเฮ้ย 8,000 บาทครับ 8,000 บาทครับคู่นี้ นอกไปสนชนแข้งขวาเฮ้ยขวาเอ้าขวา เอ้าซ้ายขวาไป อย่ายุบอย่าชนนะโตโต้ วันนั้นกับวันนี้ต่อยขวาเข้าไป ออกขวามา แม่โตโต้แม่ตลาดคนครับจะดูว่าเริ่มแล้วที่ขวาขวาหลุดไป ดูว่าต่อย5 ยกจะเป็นอย่างไรครับตอนนี้ของโตโต้ขวางซ้าย เอาโซ่ซ้ายเพชรโพธิ์ทองดัน นอกไปสนชนแล้ว โอ้โห แข้งขวาหลุดไป ที่ขวาเพชรโพธิ์ทองเข้าขวาโตโต้ไล่แขนนะ ไล่แขนมายกด้วยเข่าขวาขวาคืน ดูว่าการแก้เกมครับล็อก เข่าขวาโตเพชรโพธิ์ทองเข่าขวาสองเก่าสองขวามาสาม สี่เข่าเอาเฮ้ยโอ้ย เอานะ แม่ยี่ห้อเขาศักดิ์ศรีเพียงจบยกที่สองครับศักดิ์ศรีทูบหอมนครเดือ ทีมงานศิลป์ที่เราลงทองครับคุณผู้ชม ผู้ที่เคยชนะมาครับวันนั้นกับวันนี้ เดิมพันมีครับ จะชอบหรือไม่ชอบ อีก3ยกรู้กัน ยกที่3ครับยกที่3ครึ่งทางครับ แดงครับจากตำบลผือใหญ่น้ำมัน จากฝั่งของตำบลโดดครับเฮ้ยมีทีมขวาครับโตโต้ขวาดอกไม่สนชนแล้วครับ ต้องดูครับหอม นอกมาครับต้องดูว่า ท้ายๆจะเป็นของใครแปะป่าจุทองมาแล้วเนี่ย ทีมขวาต่อยขวาครับต่อยขวามาเพชรโพธิ์ทองหก โอ้ยขวา โอ้ยเอาขวาไป ออกได้ออกทำได้ต้องทำครับทีมขวาครับทางด้านของโตโต้ขวาขวาลำตัวเอาขวาไปเอาล็อก ดูว่าขวาเพชรโพธิ์ทองจะขัดขา ห้ามขัดขาดูฟาวนะขัดขาในฟาว ดูที่เหลี่ยมก็ออกได้เอาไปแข้งขวามา ขวาขวาลง ต่อยขวามาเดินต่อยขวาเอาขวาไป เข้าขวาขวาไปซ้าย ออกได้ออกทำได้ทำครับ ขวามาขวาเข้าขวาขวา ขวาขวาขวา ยึดเท่ เอาละ บอลใครจะใหญ่ไปใครจะแรงครับทีมขวาเข้าไป โตโต้ มีศอกขวาขวางแล้วเพชรโพธิ์ทอง โอ้ แข้งขวาครับโต เอาแล้วไปขวามารับกินเอาขวาเพชรโพธิ์ทอง โอ้ เอาแล้วนี่ยี่ห้อของศักดิ์ศรีทุกขวา ขวา ขวาไป โอ้ยอะไรจะขนาดนั้นอะไรจะขนาดนั้นเดินต่อครับทำได้ทำแข้งขวาหลุดมาโอ้ย ศอกขวาเข้าไปขวามา เดินเดินเดินใจขวาไปหักตีนกับซ้าย โอ้ยต้องดูว่า4 กับ 5 ศอกศอกแข้งขวาหลุด ศอกขวามาศอกซ้ายแข้งขวา โอ้ยหลากหลายครับเอาขวาตีนกับขวาโอ้ยขวามาขวาไป โอ้ขวา ขวาขวาขวา ขวาไป โอ้ จบยกกันสามครับแฟนๆครับชัยอุ่นทุมพรครับวันนั้นครับ5-6 หมู่บ้าน จัดหนักจัดเต็มครับผู้มวยเข้ามาแล้วนะ คุณช่วยสมัคร มาดูว่าตลาดฮอตเปิดอย่างเป็นทางการครับ ไปแล้วชี้ไปที่ทางด้านมุมแดงครับมา ยกที่สี่ครับยกสำคัญกับยกนี้ 8,000 บาทครับวันนี้ นี่ทีมขวาครับตัวต่อย5 ยกนั้นเป็นอย่างไรยังมาที่มาของยังเข้าขวา โอ้โหทำได้ทำครับ จันทาครับจันทา ทีมงานสิทธิ์นาคาก็ดูตัวด้วยครับขวาดันดันกินข้าวขวา ขวาไปขวาขวา โอ้โหขวาขวาครับ โอ้โห ออกได้ออกครับได้ทำครับ เดินต่อครับเข้าขวามาครับขวามาขวาขวาครับ แข้งขวาหลุดแข้งขวาคืนต่อยขวา ขวาขวามาหัวซ้ายโอ้โหขวาขวาครับ โอ้โห อะไรจะเล่นแล้วก็ทุ่มกันพี่น้องแข้งขวามาต่อยขวาขวาไป ดันมาดันมา ขวาขวาไปตั้งไปขวาครับ ซ้ายมาขวาคืน โอ้ยแฟนๆครับ ขวาหลุดครับจะได้ของโตโต้ขวาตีบังทีบขวาไปนอกมาสนต่อยขวาเข้าซ้ายโอ้ยตั้งตุกตวงแล้วชาญลาเสตั้งตุกตวงแล้ว เลยแล้วก็แข้งขวามาโตโต้ต่อยซ้ายต่อยขวา สองขวามาไปขวามา โอ้ ทำได้ตามแข้งขวาตีตาม เอาขวาดังนี้โตโต้เพชรโตเสเพชรโตทองขวา แทงมาขวาเอาขวาซ้ายไปซ้ายขวามาขวา ขวาจ้องเอาขวาครับ โอ้ขวา โอ้ หมดยกที่สี่ครับแฟนๆครับ นี่ฮะสร้างสิน ว่าจะไหนก่อน ยกแค่5 ยกสุดท้าย โอ้ ยยกที่5ยกสุดท้ายครับโจ้หัวกับทัน จับเล่มาแทงขวาครับไม่ขวา บอกว่าโอ้ยขวาเดี๋ยวขวาซ้ายขวา ขวามา ขวามาเอาซ้ายซ้ายขวา ละ น่าดูใครคิดผิดคิดถูกครับ แดงนี่ธนเพชรโพทองสอเพชรโพสีขวามาว้าย อย่างนี้ไม่เจ็บแต่ต้องเขินครับอย่างนี้ ทีมงานเสริมสวยบางเหตุ โอ้ยไล่แขนครับขวามาซ้ายขวามาดู ชายปราศีผู้ใหญ่บนนกเสน่ห์จาน เขาบอกว่าสุดๆครับคู่ที่สองนะปลาอูไทยเจ็บ เคล็ดผิดเคล็ดถูกหรือเปล่าครับคู่นี้ นี่ต้นยกที่ห้ายกสุดท้าย รับที่กรรมการบรรยงภูมิโคกและประธานเทคนิค แล้วก็วรฤทธิ์ จันทราพร กิตติชัยงาวิไรไปที่ตุ้มแดง พลิกความคาดหมายอีกหนึ่งคู่ครับ รับเข้าตัวเลยครับรับเข้าตัวเลย ทั้งสองคนนั้นรับเข้าตัวครับ ก้องน้องเพชร